จังบ่เห็นแท้ ก้อนโคโลก้อนบักใหญ่หนึ่งข่อยว่าแล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สา
แตกผ้าเคืองเลย
เป็นเลขตัวไหนยะต่อย
ห้าหนึ่งเจ็ด
หาหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
เอาตรงกับเลขเซียมซี่ได้มีหนึ่งเจ็ด
อุ้ย แต่ว่าเลขเลข
เดินงามแท้
ป้าดอุ้ยอุ้ย
เอา นี่อย่างไรกัน
ฮะ นั่นแม่ขอยตาฝาด
สอง สาม
อุ้ยมีวิ่ง
สี่
วิ่งในหลานหน่อยเห็นบ่
ห้า เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ต่อย
เอ้ย สั่งบ่เห็นแท้ ก้อนโคโลก้อนบักใหญ่หนึ่งข่อยว่าแล้ว เดี๋ยวอยู่บ่
อ่ะนะครับท่านผู้ชมก็มาถึงศาลปู่พญาเต่าแล้วนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมากับป้าต่อย สองช่องนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภกับปู่พญาเต่านะครับ ป้าต่อยเพิ่งกำลังเปิดกล้องนะครับอ่าสวัสดีครับป้าต่อยครับผม
สวัสดี เอฟ ซี
เอ่อ
บ้านของ
ครับ มือหนึ่งก็จับคันเร่งอยู่ครับปล่อยบ่ได้นะครับ
รถตามรถรถตามมัน ก่อน
ก้อนหิน
ดิน
ก้อนดินก้อนว่าไงเนี่ย
เลยลง ก่อนดินก่อนใหญ่หนึ่ง
ให้ตัวรถว่าว่าปีนทอง
ดีนะลงก่อน
เออ นะครับ ไปเดี๋ยวเขาเข้าไปด้านในเลยครับเอาป้าต่อยเราเราลงเราลงนะครับเดี๋ยวเราสีลงยางเอา ให้มันสีห่อแล้วเนาะครับ
ลงก่อนแล้วก็เลยลงยางเพราะว่า
อืม
รถมาวิ่งรถแบบรถ รถ
ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปู่พญาเต่า
ขอพึ่งขอบารมีมาขอโชคลาภกับ
ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม
ศาลปู่พญาเต่านะคะเนาะ มาขอต่องวดเลย
เนี่ยงวดที่แล้วเขาน้อยเยต่อย งวดที่แล้ว อ่าที่มาตอนกลางวันเข้าเลข
แม่นเลขเซียมซี
เซียมซี ห้าสี่สี่นะครับท่านผู้ชม
เขย่าเซียมซีได้หาซีซีเนาะค่ะกับศาลปู่พญาเต่า
แล้วก็ก็มา มาตอนกลางคืนมาคลิปกลางคืน ปู่พระพญาเต่าเพิ่นเพิ่นขยับหันมาทาง
หันหน้ามาทางหางประทัด
มาทางหางประทัดเก่านะครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับนี่ตรงนี้
หางประทัดเก่า
เลขหางประทัดเก่าเข่านะครับ เก้าสี่นะครับ เดี๋ยวผมพา
อุ้ย
ว่าสีย่างไปหันเรียกต่อยเป็นยังไง ไม่รู้อะไรครับเมื่อกี้
น้องก็ต้องปีนมาตรงส่วนแสดงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไป กิ่งไม้หล่นครับ จะพาท่านผู้ชมมาดู เลขหางประทัดเก่าที่เข้าเมื่องวดที่แล้ว
ที่อันนี้เข้านะคะ เพิ่นเห็นเลขอยู่ ตรง
เห็นไหมครับ
ตรงที่กากบาท
สามเก้าสี่
เพิ่นเห็นเป็นสี่หรือเก้าสี่นี่ล่ะ
สามเก้าสี่นี่ยายต่อย มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นเมนมาว่าสามกับแปดพี่น้องกัน
อืม
นะครับ เพิ่นก็ไปเพิ่นถึกถึกตอดนะครับ สามเก้าสี่เพิ่นก็ตัดซื้อสองตัวนำ
อ๋อเพิ่นว่าอันนั้นปู่หันหน้ามาทางหางประทัดเก่าน่ะ
แมน
อืม
นะครับท่านผู้ชม
นั่นล่ะผู้เพิ่นสิมีโชคมีดวง
เออนี่นะครับสามเก้าสี่
เพิ่นบ่ได้เอากับเลขธูปเลขเซียมซีเพิ่นคือเพิ่นสังเกตเบิ่งเนาะ
แล้วก็ มันมีสี่หาน้ำหนักนี่สำคัญ
ติ
เออข้างบนเป็นสามเก้าสามสี่แล้วก็สองตัวข้างล่างเป็นสองหาสี่กับหามันตรงกันอ่ะเยอะต่อย
อ๋อ
เข่าทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นสิมีโชคมีดวง
ท่านผู้ชม ปูหันหน้ามาทางนี้เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยครับท่านผู้ชมเลย
เพิ่นมีโชคมีดวงเพิ่นก็เห็นอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมระวังระวังหัวอุ้ย
ยัง
มีหยังมาเล่นอันอันไอ้เจกัน เอาเขาเบิ่งแจ้งเหมือนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย ผู้ขยับเปิด
ปูขยับหันหน้ามาทางนี้อีกแล้วเยอะต่อย เดี๋ยวก่อนอื่น ต้องเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ปู่ก่อน ไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีเอฟซี
สวัสดี
ท่านผู้ชมอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
เอฟซี ทั้งสองช่องเลยนะคะ
ครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมกับป้าต่อยก็มาตามนะครับ
เตรียมของก่อน
มาตามต่อขอโชคลาภกับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว ที่ผมมาตอนกลางวันนะครับ ป้าต่อยเขย่าเซียมซี่ ได้ห้าสี่สี่นะครับ ห้าสี่สี่ เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวออกห้าสี่ เข้าเต็มๆนะครับท่านผู้ชมเข้าเต็มๆเลยนะครับ
แสดงว่าปู่เพิ่นให้
แม่น ผู้ให้โชคสองโตข้างล่าง เลขท้ายลอตเตอรี่สองโตเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมมากับป้าต่อยอีกรอบก็คือ
สาธุเด้ อ
มาตอนกลางคืนเนาะป้าต่อย มาตอนกลางคืนนะครับ ปูขยับนะครับปูขยับหันหน้าไปทาง ทางทางต้นทางต้นไม้นะครับท่านผู้ชม ไปดูเลขหางประทัดเก่านะครับเลขหางประทัดเก่า
แสดงว่าปู่หยิบมาให้ตัวนี้
มีเก้า สามสี่แล้วก็สองห้า เก้าสามสี่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับโทรมาหาผม บอกว่า แปดกับสามเป็นพี่น้องกัน นะครับ เพิ่นก็ซื้ออยู่ครับซื้อ นะครับ เก้าสามสี่เก้าแปดสี่แล้วก็ วนอยู่หันนะครับแล้วก็สี่ห้าห้าสี่สองห้าห้าสอง โอ้โหเพิ่นว่าก็ได้แน่นะครับแต่ก็ดีใจน้ำเพิ่นนะครับท่านผู้ชม นะครับถือว่าปู่ให้ ทั้งบนล่างเนาะ นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเข่าสามโตทั้งสองโตนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้มาตามต่อนะครับ
ล่างบน อุ้ย เอา
อ่ะมาไป
ดีนะเอาหัวเข้าไปนี่
กิ่งไม้กิ่งไม้หล่นครับกิ่งไม้หล่น
สาธุเด้อปู่ แต่ว่าสิขอจุดเลขธูปเลย ถ้าบ่ได้รอโดน
แต่ ตอนที่เปิดกล้องเข้ามากำลังจะ สำรวจพื้นที่นะท่านผู้ชมปู่ขยับหันหน้าไปทางโน้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าเลขที่มาอีกบ่อยู่ห่างประทัดเก่าหรือว่าจังใด นะครับตอนนี้ป้าต่อยเพิ่นกำลังจุดธูปเสี่ยงทายอยู่นะครับ แต่ยังไงผม
จังบ่ได้อยู่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวสาธุขออนุญาต ผมไปดูด้านหลังก่อนนะครับท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่เลขธูปตัวนี้เด้อที่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเผยให้เห็นเลขท้ายสามตัว
เจ๊ต้อย ว่าหันพวกพวกไล่ตัวนี้หมุน
เอา
มันมีหยังทั้งหนีว่าหัน
เอ้อ เอ้ยบ่รู้เด้อบ่ได้ย่างไปทางนั้นวะ
นี่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เมื่อกี้หมุนหมุนได้ อยู่ตรงนี้ครับ
สาธุเด้อ สามตัวเด้อปู่เอ้ยสามตัวตรงๆเด้อ
ปู่เอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อปู่สาธุลูกหลาน เสี่ยวปู่ ให้นั่ง งามๆมีสง่างามๆเพราะว่าลูกหลานจะได้เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่เลยเด้ปู่เอ้ย เด้อปู่เด้อขออนุญาตบาดคำเด้อปู่โอ้ยขึ้นหนักแท้เจ๊ต่อย โอ้ โอ้ สาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานจะได้เตรียมธูปเทียนเซ่นไหว้ปู่
หยิบธูปออกมา
ปู่
เก้าดอกพอดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
นั่งหันหน้ามาหาลูกหาหลาน
หยิบออกมานี่ได้เก้าดอกพอดีเลย
อืมสาธุ
บ่เศษบ่เกิน
เดี๋ยว วันนี้ก็จะให้ป้าต่อยเขย่าเซียมซีอีกนะครับ แต่ว่าสงสัยจะ
ไฟ ไฟแห้งบ่
สงสัยจะเป็น หันไปทางนั้นอีกเพื่อไปเลขที่อยู่ห่างประทัดอีกจะต่อย เป็นสันบ่
อิหยังก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าผู้เพิ่นมีโชคมีดวงนี่ เพิ่นบ่ได้เบิ่งแต่เลขธูปเลขเซียมซีเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสังเกตเบิ่งเพิ่นจับเอาว่า
เออ แมน
ปู่สิหันหน้าไปทางใด มันแล้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะมื้อมื้อนั้น เออมื้อนั้นเพิ่นหันไปสองเหล่าสามเหล่า
แม่นมื้อนั้นเพิ่นหันหันหันไปทางหางประทัดเก่า
ที่แรกก็ไม่เห็นหรอกครับว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นแต่ผมเหลียวไปเห็นอะไรแดงๆอยู่ตรงต้นไม้ นี่หน้าเพิ่นตั้งหันมาสองสามเหล่าแท้แท้มีหางประทัดอยู่หั่น
เพิ่นเพิ่นให้อยู่ จังมายาม มาตอนกลางวันนะคะก็เขย่าเซียมซีหาซีซี หาซี่บ่แม่นไปต่างประเทศพร้อมบ่ อืม
แมนไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
ไปเที่ยวต่างประเทศ
นะครับ
เฮ็ดวีซ่าไปต่างประเทศนำแหล้ว
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ขันจังหวัดไทยให้คักให้ดี นะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนาดวงผู้ใดเนาะ
แม่นแต่ละดวงแต่ละคนบ่คือกัน
ดวงใครดวงมัน นะครับท่านผู้ชม
เห็นโตอยู่นี่บ่มักนี่เอา
แมน แล้วก็ นะครับในขณะที่พวกผมกำลัง เตรียมที่จะทำพิธี บอกกล่าวปูนี่ ท่านผู้ชมก็ บอกกล่าวแล้วก็กราบไหว้ปูไปนำกันอธิษฐานเอานะครับเด้อท่านผู้ชมเว้ย สา
สาธุ
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะสา
สาธุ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 
ธุ มีสติเนาะค่ะ
สาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีเพื่อหาแนวทางขอโชคขอลาภ และเป็นสะพานบุญ ไปให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามบุญบารมีปู่พญาเต่า ขอให้ปู่พญาเต่านี่รับรู้และโปรด ให้โชคให้ลาภ ให้เลขท้ายสามโต สามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ยของงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ลูกอ่าให้ลูกให้หลานได้นำไปฝาก เอฟ ซี ให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสิน ให้เพิ่นได้เบิด อ่า ความทุกข์ความยากให้มีแต่ เงินแต่ทองไหลเข้าให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เพิ่นสิได้มาบูรณะศาลซอยปู่สิได้มาเทพื้นเฮ็ดหลังคา ก็ให้ปู่นี่โปรดโปรดภายให้โชคให้ลาภเลขท้ายสามโตตรงๆปังๆเด้อปู่เอ้ยงวดนี้สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ ไปลุกลุกง่าย
สาธุ
ๆยุงกัด อุ๊ย เสียงปอกแปกปอกแปกกิ่งไม้เนาะค่ะแต่ว่าขนาดบ่มีลมเด้
กิ่งไม้ กิ่งไม้หล่น
ไม่มีลมนะคะ
กิ่งไม้แห้ง นี่ก็
บ่มีลมแต่ว่าหั่น
ต้นไม้ใหญ่บ่หักลง ไป
งาไม้หล่นปอกแปกปอกแปก
สาธุ เห็นบ่อยู่ศาลปู่หน่อย
แม่นเอิ้นศาลปู่น้อย
ต้นไม้ใหญ่ล้มลงบ่บ่ทับศาลบ่ซับปู่เพิ่นแต่ว่าศาลหักด้านหลัง
แม่น
พังลงเลย
ศาลพัง
นะครับ
สาธุ
มีต้นไม้ต้นไม้ตายยืนนะครับอันตราย
เขย่าเซียมซีเนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อปู่พญาเต่ามื้อนี้ลูกหลานช่องป้าต้อย Channel พร้อมทั้งมาวิน Channel ตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคต่อ ต่องวดเลยปู่ ของงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่สิให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำปู่ปู่ก็หยิบออกมาเลยเด้อสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สา
สาธุ
ธุ คือจั่งเสียงอิหยัง
เสียงหมาเห่า
เฮ้ย
เสียงหมาเห่าเลยเนี่ย
สาธุ อืม
ไม้แรกออกมาแล้วครับ
ใช่ล่ะ หมุนเขาอยู่ในพี่
ไม้แรกคือไม้เลข หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง อ่าหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันเด้อครับท่านผู้ชมเลย
หมายเลขหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมสาธุ
ไม้ที่สองครับ หมายเลขสองครับ หนึ่งสองหรือเจ็ดสอง
หนึ่งสอง หรือว่าเจ็ดสอง สาธุ อืม
ไม้ที่สาม
เฮ้ย
กิ่งไม้ ไม้ที่สาม หมายเลขแปดครับ
หนึ่งสองแปด
หนึ่ง สองแปดหรือเจ็ด สองแปดนะครับ
หนึ่งสองแปดหรือว่าเจ็ดสองแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม กับเลขเซียมซีเนาะค่ะ สาธุ
สาธุ
ปังๆเด้อปู่เอ้ยสามตัวตรงๆเลย มาขอโชคขอลาภ
เขา ก็ถือว่าเขาคักที่ได้ปูขยับไปทางนั้น
อืม
แล้วก็ท่านผู้ชมที่ที่ทีมงานได้ไปถ่ายที่คำชะโนดเนาะ
แม่นคำชะโนด
เลขธูปก็เข้านะครับท่านผู้ชม
เลขธูป
สองห้าสี่ นะครับ
อืม
เลขธูปสองห้า
เออเลขธูปสองห้าสี่
สี่ ที่คำชะโนด เข้าเข้าเข้าสองโตนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย เอฟ ซี เม่นมาอยู่ในช่องน้องอามเด้
โอ้ยช่องน้องอาร์มเออเออเอฟซีเมนมา
ที่ว่าเป็น สะพานใหม่บันไดใหม่นั่น
เออ ที่
เอฟซี เห็นแปด
อืมแปด
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่เขาสามโตเลย
ค่ะแปดเก้าสี่เขาสามโตตรงเลย
เขาเขาเห็นอยู่ไอ้ช่องน้องอาร์มน้องอาร์มไปไปซองเบิ้งหมองสะพานแล้ว
แม่น มองสะพานใหม่ตัวที่ทางยางไปนะ
น้องอาร์มเห็นตัวเลข แมน น้องอาร์มเห็นตัวเลขที่ตรงสะพานที่เดินเดินกันนะครับ แปดเก้าสี่ ถือว่าเข้าสามตัวทั้งสองตัว
แสดงว่า เขาสามโตสองโตพร้อมเนาะ
อืม แมน แล้วก็ ที่ที่ศาล แม่นางแก้ว ไปเอกก็ไปออกอัน ไปเข้าอันเลขพ่อสอ
อ๋อ เขาพ่อสอ
สี่ สี่ห้าหรือห้าสี่
อืม
เลขเขาพ่อสออยู่อันแม่นาแก้ว
วันนี้เขาหลายศาลเนาะ
แม่น
ศาลนั่นย่า
จะแม่แม่นา
มณีอัปสร
แม่นากับเขา
แม่นาคกับเขา
แม่นาเขาอันไอตัวใดล่ะ เก้าซี่บ่แม่นบ่
อืม
นะครับ
แม่นาคกับเขา ย่ามณีอัปสรกับเขา
อย่ามานี่อักษรนี่เขาเอ่อ เลขไข่ให้เลขเซมซี่เออเซมซี่เลยเนาะ
เซียมซี
เขาเซมซี่นะครับท่านผู้ชม ก็ก็ถือว่าเข้านะครับเข้าเข้าหลายศาลเลยนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะได้ไปดูเลขธูป
อุ้ย หลวงปู่ดินกับเขา
อะไร เออดวงผู้ดินกับเขาท่านผู้ชม
หลวงปู่ดินเลขอัน เลขเซียมซีบ่ เซียมซีหรือเลขธูปนี่ล่ะ
เออ
แม่นบ่
เป็น เป็นเป็นเป็นเอ่อ แต่ว่าเขาจำจำได้ว่าเขาเขาสองตัว
แม่นจะรู้ รู้แต่ว่าเขา
อืมผมผมแบบ
เฮ้ย ได้ยินแต่เสียงนกเสียงนี่ฮ้อง
ก็จะนกเห็นเอียงนี่เนาะ
อืมนั่น โอ้ย เลขธูปใหม่เบิดไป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 เบิ่งเลขธูปต่อ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมผมไปดูเลขธูป เฮ้ยยายต่อยฟังมาเบิ้งเลขธูปแตก
เนื้อธูปแตกบ่
แตกภาคกลางเลยท่านผู้ชมไปนะครับท่านผู้ชม
เอา อุ้ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเอากล่องมาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวธูปธูปถล่นก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูป ธูปแตก
เอาธูปแตก
แตก
ธูปแตกผ้าเคืองเลย
ธูปแตกนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขตัวไหนยายต่อย
ห้าหนึ่งเจ็ด
หาหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
เอาตรงกับเลขเซียมซี่เด่นมีหนึ่งเจ็ด
อุ้ย แต่ว่าเลขเลขคือเป็นสองโต
โอ้ยว่าแมน เออ
เป็นห้าห้าก็ได้
แมน
ห้าห้าหนึ่งเจ็ด
แมนบ่
แมน นี่เบิ่งในกล่องข่อยเป็นหาสองโตเลย
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็ห้าหนึ่งเจ็ด
หรือว่า เดี๋ยว หรือว่าจะเป็นเลขเก้าเลขห้าเนี่ยแยกออกมันคล้ายๆเป็นเลขเก้าเลยยายต่อย
อืม
เห็นบ่เป็นห้าก็ได้หรือว่าเป็นเป็นเก้าเก้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อืม ธูปแตกท่านผู้ชมเอ้ยปังแท้
หรือว่าท่านผู้ชม
อืม
เห็นเป็นเลขอะไรก็ลองเม้นเข้ามานะครับท่านผู้ชม แตกแท้ครับสามตัวปังๆแท้ครับงวดนี้
ท่านผู้ชมเอ้ยธูปแตกผ้าเคิง
ห้าหนึ่งเจ็ด
ขอตองวดปังแท้แน่นอน
อืม
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ถูกต้องครับผม
ปาด ธูปแตกผ้าเคิงอย่างงามเลยฝ่าวเบิง
กลัวทูบทูบแตกเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวสิบ่ทัน อืม
เห็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
ธูป ธูปแตกผ้าเคิงงามแท้ ปาดท่านอุ้ยอุ้ย
เอ้า อีหยังวะกัน
ฮะ ฮะแม่ข่อยตาฝาด
ได้ยินได้ได้ยินมั้ง
เออได้ยินแต่เสียงอีหยัง อุ้ย
เฮ้ย
หึ
เฮ้ยเจ๊ต่อย
เฮ้ย
ผู้ขยับ
ปูขยับท่านผู้ชม
หันหน้ามาทางเก่า
เฮ้อเฮ้อหันหน้ามาซื้อธูปเลย นี่แต่ว่าสงสัย มั่นใจธูปเฮ้ย ท่านผู้ชม อืม
ท่านผู้ชม ปู่คล้ายๆหัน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 มาซื้อเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เจ๊ต่อย
ปูขยับเลย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อปูปังปังเด้อ
สาธุเอ้ยขอให้แตกสามตัวปังๆเด้อปู่เอ้ยแตกเปียงปังเลยเด้องวดนี้
อืม
ให้เขาสามตัวเลยคือจังตูบแตกรถ คล้ายๆปู่จ้องมาที่เลขทูบแล้วก็ หันหันมาทางผีน้ำนี้เจ๊ต่อย
อืม
ทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู
เด้อปูเด้อ
เลขหางประทัดเก่าอีก
ปังเด้อ
นะครับท่านผู้ชม
คืองวดที่ปูให้ที่ผ่านมา
นี่ครับ
เก้าหนึ่งเก้า
จำได้นะครับ ท่านผู้ชมผมส่องให้ดูครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่ง
ก็ได้ กับหลาน
เก้าสามสี่สองห้านะครับ
ที่เพิ่น
งวดที่แล้วเข่านะครับ
เพิ่นประทาน
เข่าเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม
ฝากไปก่อนกับ เอฟ ซีทางบ้าน
เดี๋ยวแล้วก็มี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 อีกหางหนึ่งครับท่านผู้ชม
ได้ลาภนำ งวดนี้วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มีอีกหางหนึ่ง หางประทัดเก่าเดี๋ยวนะครับ
ขอให้ปู่มอบโชคลาภให้กับลูกกับหลาน
มีเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าห้านะครับ
เห็นบ่ ต่อหน้าต่อตาเลย แสดงว่าปู่เพิ่น
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมออกออกมาให้เบิ่งดีๆ
เพิ่นจ้องมาทางตรงที่กระถางธูป เลขธูปแตกท่านผู้ชม แตกแท้ปังแท้งวดนี้
เดี๋ยวนะครับ
ว่าสงสัย
มันมันพับกัน
เลขธูปแตกอย่างงามเลยท่านผู้ชม
อ่า นี่ครับ เจ็ดเก้าห้าห้านะครับ
แตกแท้ปังแท้
ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม สาธุสาธุสาธุปูเตาเฮ้ยไม่ยังอีต่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
วิน
ไม่ยัง
ตกใจเบิด ปูหันหน้ามาซื้อเลขธูปธูปแตกน่ะ
เอา โอ้บ่บ่บ่หันหันบ่หันเราหันหันหันมาทางซ้ายมือเฮาได้บ่หัน
อืม แม่น เนี่ยเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ย
ปังแท้ยิวินเขาว่าปังแท้อืม
โอ้ยสาธุสาธุสาธุปู่เฒ่า
แตกสามโตตรงแท้เลย
เอาสิ
อืม
กราบลาไปเลยบ่
โอ้ยเพิ่นปู่เพิ่นให้แล้วเฮาก็ลาเพิ่นเลย
เออหายแล้วลาเลยนะครับท่านผู้ชม
ลากลับเลย
ลากลับเลยนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุ
อืม
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลาน อ่ากะมาขอเพิ่งบุญบารมี มาหาขอเป็นอ่าเป็นสะพานบุญอ่ะเฮ้ย หาโชคหาลาภไปฝาก เอฟ ซี ทั้งบ้านก็ให้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ ให้เขาสามโตแตกคือจังเลขถูกเด้อสามโต ตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ยงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็เอ้าตุ๊กแกร้อง
อุ้ย ว่าสิลากลับตุ๊กแกฮ้อง
เฮ้ย
เอ้า
ยายต่อย เฮ้ย
ตุ๊กแกฮ้องอยู่ด้านนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
อุ้ยมีวินอยู่อยู่ในกาบไม้เห็นบ่
สี่ ห้า
ห้า
หก
หกเทื่ออุ้ยตุ๊กแกฮ้องหกเทื่อนั่นอยู่กาบไม้เลยนั่นเห็นบ่
แม่นั่นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ
อืม
ตุ๊กแกร้องหกครั้ง อ้าว ปังปังครับปัง
นั่นแหละเดี๋ยวนี่นี่กาบไม้ตัวนี้แท้เลยนี่
นี่เห็นไหมเออนั่นเห็นเห็นด้วยนั่น
นี่
ตุ๊กแกร้อง
แกฮ้องหกเทื่อนะคะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อยู่ในนั้นนะครับ
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ยปู่ให้แล้วลูกหลานก็สิได้ลากลับเด้อปู่เด้อ เฮ้ยเสียงหยังอยู่ด้านนั้นนี่วิน
ฮะ
เสียงหยังอยู่ด้านปู่
เออเดี๋ยวอะไรอ่ะเนี่ยต่อยอะไร
แล้วให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆแล้วของงวดวันที่สิบหกมีนาคม
อืม เฮ้ยเฮ้ยพันพันร้อยเจ๊ต่อย
สองพันห้าร้อย หกสิบแปดอืม
เจ๊ต่อย
อุ้ย อุ้ย
เจ๊ต่อย
อุ้ย
พันร้อย
ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะท่านผู้ชม
โมเมนต์สะพานลอยได้พานลอย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ปูแท้แน่นอนเลย
ท่านผู้ชม
แล้วก็หันมาทางเลขธูป
ท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เฮ้ยเอ้า
ธูปแตกอุ้ย
เฮ้ย
นี่ มาสั่นกะลาปูครับเลยทันใดแล้ว
ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้กับทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์และทีมงาน
ตามนี้เด้อ ส่ง
บอแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ
แม่นค่ะ
ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับขอให้ปังๆโชคดีกันสุขุสุขคนเด้อครับนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือให้ได้รับทองมานี่โชค สำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภ ปู่พญาเต่าเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้สุขุสุขคน
ยะถาวาริวหา
ค่อยพบกันคลิปหน้าพี่หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ปูรา ปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจ
สวัสดีครับ